ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเดิมครับทนายวิเศษ สุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครนะวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง ผู้จัดการมรดกครับสาระสำคัญก็คือผู้จัดการมรดกเนี่ย เราสามารถ ตั้งได้มากกว่าหนึ่งคนไหม อันนี้ทนายความบอกเลยนะครับคือตามกฎหมายไม่ได้ระบุจำนวนไว้นะ ใครมีส่วนได้เสียเป็นทายาท ในลำดับชั้นที่สามารถที่จะยื่นร้องเป็นผู้จัดการมรดกได้ก็สามารถขอเป็นผู้จัดการมรดกได้อันนี้โดยปกติทั่วไปนี่ที่เห็นกันส่วนใหญ่ก็จะมีผู้จัดการมรดกคนเดียวนะแต่ส่วนตัวผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดพี่น้องค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ในส่วนของการแบ่งปันทรัพย์มรดกอาจจะ ยังตกลงกันไม่ได้อยู่ ทนายความแนะนำให้ร้องผู้จัดการมรดกนะครับ ผู้ร้อง ที่จะเป็นผู้จัดการมรดก แนะนำให้มี2คนนะครับเพื่อยังไงก็ได้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วทั้ง2คนก็เวลาทำนิติกรรมแบ่งแยกแบ่งโอนหรือโอนให้ทายาทคนใดคนหนึ่งหรือจะโอนขายอะไรพวกนี้ก็จะได้ชัดเจนว่า2คนนี้ต้องไปดำเนินการแล้วก็จะได้รู้ว่าการแบ่งปันทรัพย์มรดกถึงไหนอย่างไรไม่ใช่ว่าถ้าเป็นคนเดียวนะมีปัญหาแน่นอนครับมีปัญหาบางทีอาจจะมีการแบ่งแยกแบ่งโอนไม่ถูกต้องตามที่ทายาทคนอื่น จะเห็นชอบด้วยก็อาจจะไปดำเนินการเองหรือมีการแอบเอาไปขาย จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์อันที่เป็นมรดกโดยที่พี่น้องหรือญาติคนอื่นเขาไม่รู้ทายาทคนอื่นไม่รู้นะอันนี้จะมีปัญหาต่อไปก็คืออาจจะเป็นเรื่องว่าการมาร้องเพิกถอนนิติกรรมอะไรพวกนี้ติดตามเอาทรัพย์คืออันนี้มันเป็นปัญหาภายหลังแหละทนายไม่อยากให้มีปัญหาภายหลังก็แนะนำให้ ร้องจัดการมรดก โดยตั้งทายาทมากกว่า1คนก็คือตั้งแต่2คนขึ้นไป สามารถที่จะดำเนินการได้อาจจะ ยุ่งยากเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ก็เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังอันนี้ทนายแนะนำครับผมครับสวัสดีครับ